ดูสิคะเพื่อนๆ ฟืนยังไม่ทันติด ฟืนยังไม่ทันติดเลย ข้าวสุกไปซะละ <laughs> เนี่ย ไม้ท่อนนี่ก็ยังไม่ถึงครึ่งเลย ข้าวสุกซะแล้ว นี่ดับก็ง่าย <laughs> โอ้ย สะใจดีใจ ฟืนเยอะแยะ เดี๋ยวจะหา <laughs> ข้างรั้วเลยค่ะ เมื่อก่อนเยอะกว่านี้อีก เนี่ยค่ะ แป๊บเดียว สุกไปซะแล้ว <laughs> อุ้ย ต้นทุนชีวิต ถูกจริงๆ ไอ้แตะนี่ก็ไม่รู้มายังไง ไปยังไง มายังไงเนี่ย <laughs> ข้าวล็อกพอดีเลย <laughs> ดีใจ ดีใจ